เว้ย เว้ย เว้ย
นี่ดู
มานะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม มื้อนี้มาแวะมานานะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งลีปลานะครับผม ว่ามันสิมีบ่นะครับผม นะครับ ข้าวกำลังสิใกล้ได้เกี่ยวนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ เพิ่นปลูกอ้อยนะครับ ย่างตรงไปนี่ก็จะเป็นนานะครับ สิเห็นบ่ล่ะ เพิ่นเอาไว้หม่องใดล่ะลีปลา มา อุ้ย นก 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 เดี๋ยวไปเบิ่งปลาข้างล่างนะครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูปลา ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ นี่ครับ มันปลูกข้าว บ่งามปานใดนะครับ ข้าวน้ำท่วมนะครับ สิใส่น้อวะนี่ ลีปลานี่ คือทรงบ่มีน้ำเลย เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับผม เป็นที่ข้าวนะครับ นู้นลึกลงไปนู่นแล้วครับ แม่นอยู่สระนี่บ่คิม ใช่ไหม
ใช่
แกบอกว่าหลีปลาอยู่ตรงไหน
ฮะ
อยู่สระนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเอาตรงไหนวะ เดี๋ยวไปดูสระน้ำ มีหรือเปล่า ไม่มีเลย
นี่ไง
ไหน
นี่ไง เนี่ย นี่ไง
ไหน ที่แกเอาปลานั่นนะ
อ๋อ ที่ปลา ปลาไม่รู้เลย
เออ
นี่ไงปลานี่ ไม่ใช่เดินไปตรงนู้นเหรอ
ตรงไหน นี่เหรอ
ไม่รู้เลย
เดินไปดูท้าย ข้าวใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง มันอยู่ห้วยนู่นหรือเปล่า คิม
น่าจะใช่แหละ
ระวังนะ
หอยเต็มเลย
ระวังงู เดี๋ยวไปชมกัน ตรงหม่องดักปลาเลยนะครับ น่าจะบ่แม่นแล้วครับพี่น้อง หาบ่เจอ หาที่ดักปลาบ่เจอนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักอยู่เถียงนะครับพี่น้อง โอ้ เมื่อย พี่คิมตามมาทำไมไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เถียงนะครับผม เอาเดินเร็วๆ
เด้งเด้งตูดเด้ง เด้งเด้งตูดเด้งอะ เด้งตูดเ
ไหนไหน เอาใหม่ดิ
ไหนอะ แม่นาคพกเมียมาเลย มาเต้นตรงนี้ มาเต้นตรงนี้ก่อนเลย นะ แม่นาคพก
เด้งหน่อย เด้งหน่อย
เร็ว ตูดเด้งก่อน เด้ง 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 ตูดเด้งอะ ตูดเด้ง ตูดเด้ง
เด้งหน่อย เด้งหน่อย
ไหน มาเต้นให้อาดูดิ เร็ว เร็ว
โอ้ย เก้าอี้หาย
เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้หาย
ได้จักสอบแล้วครับนี่
สอบแล้ว สองนี่ละ
เกี่ยวน้อยหนึ่งบ่
เพิ่นเฮ็ดอ้อยก็บ่ได้
น้ำปีมันนี่ขึ้นมาฮอดพี้เกินมันท่วม
น้ำท่วมฮอดนี่เลยบ่
โอ้ย ขึ้นมาฮอดพี้แล้ว เฮ้ย อยู่ป่าอ้อยฮอดพี้แล้วนะ
อ๋อ
ท่วมขึ้นมาเบิดฮอดสา บ่เห็นฮอดปลายข้าวตั้งหลายมื้อ ไฮ่ลุ่มพุ้นว่ามันสิบ่ได้เลยหั่นนะ
นี่มันแห้งให้เร็วเนาะ
โอ้ ต้นประดู่ใหญ่เด่น
สี่มื้อ
เอ้า
ห้ามื้อพุ้นแล้ว
หลายสิบปี
เขายังเขาดอบ่
เออ เขาดอ เขาอีเกียเพิ่นหั่นนะ ว่ามันดอ มันใส่ไว้กันนะว่าซั่น เขาอีเกีย หน้าปังหน้านั่นเขานี่ล่ะ มันปนกันโพด ซุ่มถอกอยู่ก็มี ซุ่มมันอยู่ก็มี ซุ่มเป็นเขาแน่ยัง
มันเต้นไม่ออกเลย
ของมันแท้จนว่า
ไม่มีเน็ตอ่ะ จะเปิดเพลงให้เต้นสักหน่อย ไม่มีเลยค่ะ
เว้ย เว้ย เว้ย
นี่ดู ตัวนี้ดู
กลับบ้านบ่ได้หยังดอกมื้อนี้ มาก็บ่พ้อปลา
เบิ่งปลาเนาะ แจกบึ้มบึ้มบึ้ม ปลาดุกซื้อมาปล่อย โอ้ย มีแต่บักใหญ่
ฮะ กลับบ้านกัน
ปลาช่วงนี้สามถ้วยพุ่นละมื้อนั่น ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย ปลาอีหยัง
ใหญ่อยู่หั่นเนาะ
โอ้ย เถิดนั่นมึงก็น่าว่าซั่นดอก